ไดสตาร์ทมิตซูสตราด้านะครับ มีอาการสตาร์ทอืดนะครับ ก็ก่อนที่เราจะถอดไดสตาร์ทนะครับ ก็เช็คแบตเตอรี่ให้ชัวร์นะครับ ว่าแบตเตอรี่ไฟเต็มหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเช็ควัดแบตเตอรี่ไฟเต็มแล้วก็ถอดไดสตาร์ทมาดูนะครับ ว่าอาการสตาร์ทอืดเกิดจากอะไรนะครับ ลูกปืนนะครับ หรือว่าบูชนะครับ หรือว่าถ่านหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไดก่อนรื้อนะครับขั้วลบครับขั้วบวกเข้าหลักแบตนะครับ ไดสตาร์ทหรือมอเตอร์สตาร์ทนะครับ หลักสตาร์ทนะครับ จี้เข้าหลักแบตครับ จี้สตาร์ท จี้สตาร์ท สตาร์ทอืดสตาร์ทเงียบแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เคาะที่ปลายไดสตาร์ทนะครับ 1 2 3 1 2 3 นะครับ จี้สตาร์ท